สวัสดีครับ อันนี้เป็นนกหัวขวานนะครับเนี่ย เป็นนกที่หาดูได้ยากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนกหัวขวาน มาหาอาหารกินตามธรรมชาติแล้วเนี่ย ผมว่านี่เป็นนก ชนิดหนึ่งที่ เรียกว่าหาดูได้ยาก แล้วในขณะนี้ครับเนี่ย นี่ครับนกหัวขวาน ตัวลายลายหัวมีหงอนนะครับเนี่ยหัวขวานเหมือน เหมือนขวานกันเลยนกหัวขวานนะครับนะฮะ นกหัวขวานที่ปกติจะทำรัง บน ต้นไม้นะครับเนี่ยเจาะไม้เป็นโพรงแล้วเข้าไปอยู่นะครับเนี่ย ที่มาหาอาหารกินนะครับ เป็นอีกนกที่หนึ่งที่ เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับเนี่ย เพราะมันหาดูได้ยากเต็มทีแล้วครับ อืม ถ้า ไม่มีความ ถ้าป่าไม่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีต้นไม้เยอะจริงหานกหัวขวานดูได้ยากแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยดูโอ้โหกินอย่าง มีความสุขสนุกสนานเนี่ยครับ น้อยนักนะครับที่จะเห็นนกหัวขวานอยู่เป็นคู่นะ เพราะมันหาได้ยากมันถึงอยู่เป็นคู่ยากนะครับเนี่ย ปกติผมก็จะเจอประมาณตัวเดียวเนี่ย อันนี้สามตัวเลยนะครับเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาผมจะเจอประมาณตัวหนึ่งอะไรนะ ตัวสองตัวเนี่ยนะ อืม ความงามธรรมชาตินะครับเนี่ย ถ้าคนที่ชื่นชมนกนี่ จะรู้ได้เลยว่านกหัวขวานนี่ เป็นนกชนิดหนึ่งที่สวยนะครับเนี่ย สีสันสวย หัวเป็นเอกลักษณ์นะฮะ เป็นนกชนิดเดียวนะครับที่หัวเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วปากแข็งมาก สามารถเจาะต้นไม้เป็นโพรงได้เลยครับ เพราะนกหัวขวานจะเจาะต้นไม้เป็นโพรงแล้วเข้าไปอยู่ในต้นไม้นะครับ เนี่ย วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีอะไรพูดคุยแนะนำก็ พูดคุยทักทายกันมานะครับ ในช่องกรปภพไร่คุณแหวว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม